วันนี้รายการ Meet and Greet เราก็จะมา Master Class กันนะฮะ
รู้สึกตกใจเล็กๆ ที่ตกใจมากคือเก็บคะแนนวันนี้ด้วย
ก็งงเหมือนกัน
ไปค่ะ ไปค่ะ ไปร้อง
I got you moonlight
วันนี้ทุกคนก็ต้องตั้งใจนะครับ เพราะว่ามันจะได้คะแนนพิเศษไปรวมกับ Week Final Show
เกินไปปะ
จะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้ไปปารีสกับเราครับ
และคนที่เคนนี่จะเลือก
ได้แก่
พร้อมหรือยังคะ
I got you, you, moonlight, you're my sunlight. I need you, you, all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
Khun Park T V.
ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านค่ะ ต้อนรับสู่ Master Class ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ Année นะคะ เป็นผู้เข้ารอบ สาม คนสุดท้ายนะคะ
สวัสดีค่ะ Prim Prao จันทิพย์แสงรังสีนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Alie Blackcobra นะคะ ตูนหิ้วหวีนั่นเอง
อย่างที่รู้กันนะคะวันนี้เราเก็บคะแนนเหมือนเก็บตัวนางงาม
เราจะนำคะแนนตรงนี้เนี่ยไปรวมกับ Final Show
เก็บคะแนนวันนี้ด้วย
ก็งงเหมือนกัน
ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยว่าจะเก็บคะแนน
ขอต้อนรับ guest พิเศษค่ะ คุณ Kandy Zyanide
เริ่มละ
Kandy Zyanide ตัวจริงสวยมาก
ชุดแดงมาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะแคนดี้ก็ได้เป็นเกียรติมากที่ได้มาสอนทุกๆคนนะคะ
ก็จะมาสอนการทำตัว inner ของ Dua Lipa ค่ะว่าเออเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆนางเป็นคนแบบเป็นสาวเท่สาวห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ การจับไมค์ของนาง การหายใจ การเดิน การเต้นของนาง เพลงโปรดของนางอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบมาปล่อยให้น้องๆเขาหมดเลย
จะได้เอาไปใช้ใน Final Show
ถ้างั้นพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้นะคะแคนดี้จะเริ่มสอนน้องๆเขาแล้วนะคะ น้องๆยี่ว่าอุ้ยอ่ะอันดับแรกแคนดี้ขอดูการยืนของแต่ละคนก่อนค่ะ ยืนเป็น feel ของตัวเองเลย ใช่ เออได้ตูนได้ เออ ได้ เราเป็นสาวเท่ไง แค่แบบว่าเรามีกลิ่นอายของเป็นความเท่หน่อยหนึ่ง
character Dua Lipa ก็คือนางจะเป็นสาวห้าวๆหน่อย
เดี๋ยวยืนซิเออ ได้ได้ได้ค่ะคุณแม่ค่ะคนต่อไปค่ะ เออ ได้ค่ะ Année ค่ะไม่ต้องถามถึงได้อยู่แล้วอ่ะ
ก็คือจะมีการเดินของนางนางก็จะเดินแบบโยกๆหน่อย
ทุกครั้งถ้าเป็นเพลงเต้นๆของมันก็จะแบบแฮะแฮะแฮะอะไรอย่างนี้
เออเดินแบบขย่งขย่งขานิดนึงนะฮะ
นางเป็นต้องบอกก่อนนะ
แฮะนี่คืออะไรก่อน
แฮะเป็นจังหวะจังหวะดนตรี
เออ
แฮะ
เราต้องแฮะไปด้วย
แฮะแฮะเออได้ปะล่ะ
อยากดูอยากดูการแฮะของแต่ละคนค่ะ
ไปแฮะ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 คนต่อไปค่ะไปค่ะแฮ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 ะเออ ได้นะ อยู่นางได้นะว่าไม่ได้ คนต่อไปเอาคุณแม่ไปแฮะ แฮะ
ดัวเขาจะมีจังหวะของเขาที่แบบเออมันไม่เหมือนใครจริงๆ
สุดท้ายแล้วมือของนางจะสอนมือคือมือนางจะไม่ติดอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่มือนางจะแบบผายๆหน่อย
ของนางก็จะประมาณนี้ประมาณนี้แต่มือของนางจะไม่ติดอย่างนี้นะคะ
มันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เออ สุดท้ายแล้วคือเป็นตัวเองแต่อย่าแบบแต่อย่าลืมความกลิ่นอายของ Dua Lipa แค่นั้นเองพอ
ก็จริงเขาไม่ค่อยทำอย่างนี้เขาจะทำเป็นแบบอะไรเงี้ยเออก็ได้เทคนิคมา
ไปล็อก
I got you moonlight you're my starlight I need you
อ่ะใช่ ใช่เห็นไหมขาน่าจะเป็นประมาณนี้ เลย
all night. Let's get physical lights down fire the night baby keep on dancing like I take no choice so come on.
การที่พี่แคนดี้มาสอนในวันนี้มันดีมากเลย เพราะว่าเราจะได้นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้ในวัน Final Show
ผู้เข้าแข่งขันมีคำถามอะไรถามแคนดี้ไหมครับ
แล้วถ้าเราไม่มั่นใจทางแบบหุ่นอะไรเงี้ยฮะเราจะทำยังไงดีสมมติเราแบบมีความอวบอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แบบเหมือนนางแบบเหมือนดัวอาอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างดัวจะมีความใส่ชุดที่แบบเอาไว้ไงโป๊นะเราไม่ safe ในหุ่นตัวเองเว้ยก็เลยจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่ามั่นใจกับหุ่นของเราที่จะออกไปบน stage
อ่ะก็ดูการแต่งตัวอยู่ที่ว่าเรามั่นใจคุณแม่
ให้ mindset ของเราคิดใหม่
ถูกต้องทุกอย่าง real size beauty
คำถามค่ะมีคำถามค่ะแล้วอย่างแล้วอย่างเรื่องเอ่อ
ค่ะคุณแม่
makeup อะคะคือสไตล์ของดูอามันเป็นยังไงคะ
จุดหลักๆการ makeup ของดูอาเลยนะคะคือคิ้วอุยแล้วก็คิ้วหนาเพราะฉะนั้นใครคิ้วไม่หนาเดี๋ยวฉันจะไปเติมให้ เอาละค่ะแล้ววันนี้นะเคนดี้ไม่ได้มาเพียงแค่นี้เคนดี้มี challenge ให้สาวๆได้เล่นกันด้วย challenge วันนี้คือเคนดี้จะแอปเป็น Dua Lipa วันหนึ่งเหมือนกับว่าชนะเลิศแล้วและไป meet and greet แล้วแล้วเจอ Dua Lipa คุณจะทำยังไงเริ่มเลยค่ะคุณแม่
การ Meet and Greet มันก็คงมีเวลาไม่มากมาย อันนี้เหมือนเป็นการซ้อมที่จะได้เจอนาง
พาก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีไอเดียการ meet and greet ยังไง
นางล้มตึงไปเลย
แรงอ่ะ
ณวินาทีนั้นน่ะเราก็คงต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะคนที่เรา love มากแล้วเขาแบบหันมา Hi คือสามารถเป็นลมได้เลยค่ะ
ผมว่าเป็นการเรียก attention ที่ดีนะครับ Dua Lipa เนี่ยเขาต้องจำ Année ได้แน่ๆ
Hi Dua, I got something for you. Uh, It is from Thailand.
Wow.
It's Chadar.
You from Thailand?
Yeah, I'm from Thailand. แต่ว่ามันก็ต้องมีกิมมิคความเป็นไทยนิดนึง One, two, three. I got you. Moonlight, you're my เออ เออ all night. Come on, dance with me. แล้วก็จีบโชว์ไปเลยสิจ๊ะ
ตอนแรกอ่ะเราจะจะลำหรือจะอะไรนี้แหละเกี่ยวกับไทยๆโดนแย่ง Hi Dua, I really love you so much. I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  write your song in Thai version. Do you wanna listen?
Yep.
Okay. ถ้าใจยังไงก็ต้องอยู่เธอฝุ่นเชื้อเราแค่ไหนเราไม่ตายเราต้องอยู่โอ้บังออน
Come on บังออน
เต้นเลยโควิดสิบเก้า
อ๋อโควิดสิบเก้า
อย่า โควิด สิบเก้า
อ่ะ
เวอร์มาก
พี่แต่งเพลงหนูก็ทำได้แต่หนูก็แบบไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วนะคะตอนนี้คือจะมาประกาศผลแล้วค่ะพี่พาร์คกดดันมาก
ยากจริงๆเพราะว่าทุกคนอะทำได้ดีหมดเลยก็ต้องให้แคนดี้เลือกเลยแล้วกันวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ครับ
เลือกไม่ถูกจริงๆแต่ก็ต้องเลือก
และคนที่เคนดี้จะเลือกได้แก่
คนที่แคนดี้เลือกได้แก่
เบอร์สามน้องตูนค่ะ
ดีใจมากยังไงฉันก็มีคะแนนสำรองไว้ละ
ผู้ชนะจะมีสิทธิ์เลือกคิวในวัน Final Show ค่ะ
Oh my god หนักใจนะทำไมกรรมการไม่จัดเองล่ะมาโบยความผิดให้ฉันเอาแบบเท่าเทียมละกันค่ะจากรอบที่แล้วคือพี่ Année เป็นคนแรกรอบนี้ก็ให้พี่ Année เป็นคนแรกเหมือนเดิมค่ะ
คนแรกอ่ะออกมามันต้องแบบทุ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 บอ่ะ
ส่วนคนที่สองให้เป็นน้อง Prim Prao แล้วกันค่ะ
เป็นคนที่สองก็โอเค
งั้นตูนเลือกเป็นคนสุดท้ายค่ะจะได้ปิดโชว์แบบสวยๆ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราปิดวันนี้โดยการให้ตูนสอนพวกเราเพลงโควิด สิบเก้า นะฮะ
ห้าสี่สามสองท้อใจยังไงก็ต้องอยู่จะฝุ่นเธอแค่ไหนเราไม่ตายเราต้องอยู่โอ้บังออนบังออน Come on เป็นไรโควิดสิบเก้าในสามคนนี้รวมเราใครน่ากลัวสุดกลัวสองคนมากไม่กลัวตัวเองเลยกลัวอย่างเดียวกลัวทำไม่ได้
อย่าคาดหวังเยอะนะเดี๋ยวตุบมาแต่ก็เต็มที่อยู่แหละ
Final Show เจอกัน
เจอกันวัน Final Show ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะอีกสองคน
บาย
Khun Park T V.